สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาล 3/1 ห้องฮิปโปทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูแปงอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการวัดความยาวกันค่ะ การวัดความยาวคืออะไร การวัดความยาวนะคะก็คือกระบวนการหรือวิธีการที่เราเนี่ยไปหาค่าของความยาวหรือค่าของความสูงของสิ่งที่เราอยากรู้นะคะ โดยใช้เครื่องมือในการวัดชนิดต่างๆนะคะ เหมือน คุณวิศวกรคนนี้เห็นไหมคะ เขากำลัง หาค่า ความยาวนะคะ หรือความกว้างของประตูเห็นไหมคะ โดยใช้เครื่องมือที่เป็นเส้นเหลืองๆเนี่ยค่ะนะคะ ไปวัดความยาวเห็นไหมคะ ส่วนคนนี้ก็เช่นกันนะคะ นี่ก็เป็นนะคะช่างตัดเสื้อ เขาต้องการหาความยาวของแขนของผู้หญิงคนนี้นะคะ เพื่อที่จะไปตัดเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องมือในการวัดนะคะ เครื่องมือในการวัดความยาวและความสูงนะคะ จะแบ่งเป็นแบบที่เป็นมาตรฐานนะคะคำว่าเป็นมาตรฐานนั่นก็คือเขาใช้กันทั่วโลกนะคะ มีวัดแล้วได้คุณภาพที่เท่าๆกันเนาะ มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ไม้บรรทัดนะคะ teacher แปงเชื่อว่าเด็กๆนะคะ น่าจะเคยเห็นแล้วก็เคยใช้ไม้บรรทัดเนาะในการวัดนะคะ อาจจะเป็นวัดริบบิ้นหรือวัดกระดาษต่างๆนะคะ ต่อไป เครื่องวัดส่วนสูงนะคะ เครื่องวัดอันนี้เราจะพบเห็นมันนะคะ ส่วนใหญ่ที่ไหนคะเด็กๆ ที่โรงเรียนหรือว่าที่โรงพยาบาลนั่นเองนะคะ เราขึ้นไปยืนบนนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ทราบว่าเราเนี่ยสูงเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ต่อไป ตลับเมตรค่ะ ตลับเมตรนี่ก็เป็นเครื่องมือนะคะ ที่ช่างนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้วัดประตูหน้าต่าง วัดหลังคา วัดความยาวของถนนนะคะ ต่างๆนะคะ ซึ่งเด็กๆน่าจะเคยเห็นเนาะ และอย่างต่อไปสายวัดค่ะ สายวัดอันนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่เนาะ ช่างที่ตัดเสื้อผ้าก็จะใช้วัดนะคะ วัดรอบเอว วัดสะโพก วัดไหล่นะคะ เพื่อใช้ในการตัดเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ทีนี้ต่อไปจะเป็นเครื่องมือวัดความยาวและความสูงแบบที่ไม่เป็นมาตรฐานนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถสร้างขึ้นได้เองนะคะ แต่เราจะไม่สามารถนำมันมาใช้นะคะ โดยทั่วไปเพื่อวัดความสูงความยาวทั่วไปได้นะคะ แต่เราสามารถสร้างมันขึ้นเองนะคะ จาก สิ่งต่างๆรอบตัวเรานี่แหละค่ะเด็กๆมาดูนะว่าอะไรบ้างที่เราใช้วัดได้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะบล็อกไม้นะคะ เชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะมีที่บ้าน เด็กๆเห็นไหมคะ บล็อกไม้ทุกชิ้นมีขนาดและความยาวที่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเรานำมันมาใช้เป็นเครื่องมือวัดความยาวได้ค่ะ ต่อไป เหรียญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทนะคะ เหรียญ2บาท เหรียญ5บาท หรือเหรียญ10บาทนะคะ เราก็สามารถนำมาใช้เป็นเครื่องมือวัดแบบไม่เป็นมาตรฐานได้เช่นกัน เพราะมันมีขนาดที่เป็นยังไงคะ เท่ากันค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปเลโก้นะคะ เลโก้ก็มีขนาดเท่ากันถูกไหม คลิปหนีบกระดาษนะคะ ยางลบ และก็ยังมีอีกมากมายเลยค่ะ เด็กๆลองช่วยที่เชอแปงคิดสิคะมีอะไรบ้าง ที่มันมีความกว้างแล้วก็ความยาวมีขนาดเท่าๆกันนะคะ อาจจะเป็นช้อนนะคะ หรืออาจจะเป็น ไม้จิ้มฟันได้ไหมคะ เป็นต้นเนาะ ทีนี้เรามาดูซิ เรามีเครื่องมือวัดละ แล้วเราจะวัดมันอย่างไร การวัดความยาวโดยใช้เครื่องมือที่ไม่เป็นมาตรฐานนะคะ เราจะทำแบบนี้ค่ะ เราต้องไปหาสิ่งที่เราอยากรู้ ทีนี้ที่เสื้อแปงอยากรู้ละ ดินสอยักษ์นะคะ อันนี้นะคะ มีความยาวเท่าไหร่ หลังจากนั้น teacher แปงก็ไปหาเครื่องมือวัดนะคะ ที่ไม่เป็นมาตรฐาน teacher เอาสิ่งนี้ค่ะ คลิปหนีบกระดาษ มาวางทาบนะคะ ให้เป็นระนาบเดียวกันนะคะ โดยเริ่มนะคะจากจุดเดียวกันนะคะ เริ่มจากจุดนี้นะ วางให้เท่ากัน เห็นไหมคะเด็กๆ อันแรกนะคะ 1 นะคะ เรานับคลิปนะคะ 1 ละ ต่อไป 2 เห็นไหมคะ วางต่อกันเป็นเส้นตรงนะคะ ไปเรื่อยๆ 3 4 5 6 7 เห็นไหมคะ ดินสอแท่งนี้มีความยาวเท่าไหร่คะเด็กๆ 7 หน่วย คลิปกระดาษถูกต้องค่ะ 7 หน่วยคลิปกระดาษนะคะ ต่อไปเห็นไหมคะ วางจากจุด เริ่มต้นฝั่งนี้จากฝั่งหนึ่งไปสุดอีกฝั่งหนึ่ง นะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไป กระเป๋าดินสอนะคะ กระเป๋าดินสอที่เชอแปงอยากทราบว่า มันยาวเนี่ย เท่าไหร่กันนะ teacher ก็ใช้นี่เลยค่ะ คลิปเหมือนเดิมวางจากฝั่งนี้นะคะ เริ่มให้ขนานให้ตรงกันนะคะ1ละ 2 3 4 5เด็กๆช่วย teacher นับด้วยนะ6 7 8สุดแล้วค่ะ ดังนั้น กระเป๋าใบนี้ยาว เท่าไหร่คะ8หน่วยคลิปกระดาษ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆต่อไปเลย เดี๋ยวทีนี้นะคะที่ผ่านมาเด็กๆเห็นไหมเราวัดนะคะ ในแนวนอนแบบนี้เห็นไหมคะ แนวนอนแบบนี้นะคะระนาบไปกับพื้นแบบนี้นะคะการวัดในแนวนอนแบบนี้เรียกว่าการวัดความยาวเนาะเด็กๆเนาะ ต่อไป กระเป๋าเป้นะคะทีนี้ไม่วัดไปในแนวราบกับพื้นละ teacher อยากวัดแนวนี้บ้างอยากรู้ว่ามันสูงขึ้นไปเท่าไหร่นะคะจากพื้นขึ้นไปข้างบนเพดานบนฟ้าเนาะทีนี้วัดอย่างไรดูนะเราจับกระเป๋าตั้งขึ้นจากนั้น teacher ไปหาบล็อกมาค่ะบล็อกสี่เหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันทุกอันนะคะเริ่มจากพื้นเลยวางทาบกันต่อขึ้นไปค่ะ1 2เด็กๆช่วยนับนะคะ3และ4กระเป๋าเป้ใบนี้ สูงเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ4หน่วยไม้บล็อกนั่นเองเห็นไหมคะเราเริ่มจาก จุดนี้นะคะ สูงขึ้นไปนะคะสุด ที่จุดนี้อีกฝั่งหนึ่งด้านบนนะคะเด็กๆต่อไป โอ้โหเก้าอี้นะคะวางอยู่ที่พื้นเลย teacher แปงอยากทราบความสูงของเก้าอี้นะคะว่าเอ๊ะมันสูงเนี่ย จาก ด้านล่างถึงด้านบนเลยเนี่ยสูงเท่าไหร่ เช่นเดิมค่ะเด็กๆเราเอาบล็อกมาวางทาบเลย1ช่วยนับด้วยนะ2 3 4 5และ6เก้าอี้ตัวนี้สูง6หน่วยไม้บล็อกค่ะ ทีนี้เราก็ทราบแล้วว่าเราจะวัดความยาวและความสูงของสิ่งของอย่างไรโดยที่เราใช้เครื่องมือวัดที่ไม่เป็นมาตรฐานเนาะมาใช้วัดนะคะทีนี้เด็กๆเปิดหนังสือแมท6เลยค่ะหน้าแรกเลย เด็กๆดูข้อแรกเขาบอกว่า ให้เด็กๆนะคะ วัดความยาวของสีเทียนนะคะ ดินสอและพู่กันโดยเปรียบเทียบกับเครื่องมือวัดที่เป็นคลิปหนีบกระดาษ ลูกก็นับคลิปเลยนะคะ อันแรกสีเทียนเนาะนับคลิปค่ะ 1 2 3 และ 4 สีเทียนแท่งนี้ยาว 4 หน่วยไม้4 หน่วยคลิปกระดาษ ลูกก็ใส่เลข 4 เขียนเลข 4 ลงไปเลยค่ะ ต่อไป ดินสอ นับคลิปเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ดินสอแท่งนี้ยาว 5 หน่วยคลิปกระดาษนะคะ ลูกเขียนเลข 5 ลงไป ใส่คอ พุง แล้วก็ด้านบนเลข 5 เขียนอย่างนี้นะคะ และข้อที่ 3 พู่กันค่ะ นับเช่นเดิมนับคลิปค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 นะคะ พู่กันยาว 6 หน่วยคลิปกระดาษ ลูกเขียนเลข 6 นะคะ จากนั้นด้านล่างเขาบอกว่า draw and color the ruler that is longer than the given picture ก็คือให้เด็กๆนะคะ วาดไม้บรรทัดที่มีขนาดยาวกว่าไม้บรรทัดที่เขาให้มานะคะ นี่เขาให้ไม้บรรทัดสีชมพูมา ลูกวาดไม้บรรทัดตรงนี้นะคะ ด้านบนนี้นะ ให้ยาวกว่า ลูกลากไปให้ยาวกว่านะคะปึ๊บนะคะ สร้างไม้บรรทัดขึ้นเองนะคะ เด็กๆอาจจะวาดให้มันมีลวดลายเนาะ ทีนี้ที่เชอแปงใช้เมาส์มันอาจจะไม่สวยเด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะคะ ก็ได้เนาะเด็กๆ พอเด็กๆวาดแล้วก็อาจจะใส่ขีดๆนะคะ ใส่ตัวเลขให้เหมือนตัวอย่างด้านล่าง แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ก็จะได้ไม้บรรทัดที่ longer than นะคะ ก็คือยาวกว่านั่นเองค่ะ เปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ หน้าที่ 2 นะคะ ข้างบนบอกว่าให้ fill in the box with the numerals of the wooden blocks ก็คือเช่นเดิม ที่นี่เขาวัดส่วนสูงแล้ววัดความสูง เราไปวัดส่วนสูงของเก้าอี้กันก่อนนะคะ เก้าอี้ตัวนี้เห็นไหมเขาอยากทราบว่าเก้าอี้ตัวนี้สูงกี่หน่วยไม้บล็อก แล้วเขาก็เอาไม้บล็อกมาวางทาบเห็นไหมคะ ลูกนับเลย 1 2 3 4 และ 5 แล้วเราก็เขียนเลข 5 ลงไปค่ะ ต่อไปโต๊ะค่ะ นับเช่นเดิม 1 2 3 และ 4 โต๊ะสูง 4 หน่วยบล็อกนะคะ และสุดท้ายนะคะ เขาวัดความสูงของชั้นวางของ นับค่ะ 1 2 3 และ 4 4 เหมือนกันเลยเนาะ เด็กๆเขียนเลข 4 แบบนี้นะคะ ด้านล่างเขาบอกว่า draw a circle around the highest objects highest ก็คือสูงที่สุดนะคะ เด็กๆดูภาพด้านบนนี้นะคะ มีเก้าอี้ โต๊ะนะคะ แล้วก็ชั้นวางของสิ่งใดสูงที่สุด ลูกก็มาวง วงกลมข้างล่างนี้นะคะ วงกลมด้านล่างนี้ 3 อันนี้ อันไหนสูงสุด ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เก้าอี้นะคะ เก้าอี้สูง 5 หน่วยใช่ไหม อย่างอื่นสูง 4 ใช่ไหมคะ เก้าอี้สูงสุดเราก็วงเลย วงเก้าอี้ค่ะ เด็กๆทำถูกไหมคะ น่าจะถูกเนาะ อ่ะ และหน้าที่ 3 หน้าสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่า ให้เด็กๆนะคะ เขียนตัวเลข 1 2 และ 3 เพื่อเรียงลำดับนะคะ จากสิ่งที่ longest to shortest ก็คือเริ่มจากสิ่งที่ยาวที่สุดไปหาสั้นสุดนั่นเอง มีช้อนนะคะ แปรงแล้วก็นาฬิกา สิ่งใดยาวที่สุดคะเด็กๆ นาฬิกายาวสุดลูกก็เขียนเลข 1 เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เหลือช้อนกับแปรงนะคะ ลำดับที่ 2 ต้องสั้นลงมานิดนึงนะคะ นั่นก็คือ ถูกต้องค่ะ แปรงสีฟัน และลำดับที่ 3 เป็นยังไงคะ สั้นที่สุดเลย นั่นก็คือช้อนนั่นเอง ลูกเขียนเลข 3 ลงไป เห็นไหมคะ ส่วนในกล่องสี่เหลี่ยมยาวๆนี้ เขาบอกว่าให้ลูกวาดภาพและระบายสีสิ่งที่ยาวที่สุด เนี่ย 3 อย่างเนี้ยด้านบนเนี่ย นาฬิกา แปรงสีฟัน ช้อนเนี่ย อะไรยาวสุด นาฬิกาใช่ไหม เราก็วาดนาฬิกาลงไปในนี้ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ teacher แปงเชื่อว่าเด็กๆต้องวาดรูปได้สวยกว่า teacher แน่นอนเนาะ วาดให้สวยเลยนะคะ ตั้งใจนะคะ เสร็จแล้วระบายสี จากนั้นข้อสุดท้ายนะคะเขาบอกว่า draw a circle around the highest objects นะคะ highest ก็คือสูงที่สุดนะคะ มี 1 กระป๋องแป้ง 2 แชมพู และ 3 สบู่เหลว สิ่งใดสูงที่สุดคะถูกต้องค่ะ นี่ลำดับที่ 3 สูงสุดลูกก็วงเลยค่ะ สบู่เหลวนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้จบลงแล้วเนาะ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการวัดนะคะ ได้รู้ความหมาย ได้รู้จากเครื่องมือวัดนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดแมท6นะคะ หน้า 1-3 นะคะ Teacher แปงเชื่อว่าเด็กๆจะต้องเข้าใจเรื่องการวัดเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำแบบฝึกหัด อย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่ง Teacher แปงในกลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Teacher แปงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ